สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างครั้งก่อนเราได้สร้าง ไอคอนเรียบร้อยนะฮะสวยงามปิ้งเลยนะครับงั้นวันนี้เรามาเริ่ม การสร้างเมนูบ้างนะครับ การเขียนโปรแกรมในภาษา Python เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เราจะให้เขียนโปรแกรมแล้วให้มันคุยกับคนที่นั่งอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปได้เนี่ยนะครับ จะทำไงให้มันสื่อสารกันได้ หนึ่งในนั้นก็คือการใช้เมนูในการสั่งนะครับ ให้ user จะทำอะไรกดเมนู exit กดเมนูพร้อมนู่นทั้งนี้สั่งได้นะครับ มาดูหัวข้อโค้ดคำสั่งนิดนึงนะครับ การใช้ Object ที่ชื่อว่าเมนูเห็นไหมฮะ mymenu เท่ากับเมนู submenu เท่ากับเมนูนะครับ เสร็จแล้วก็ add command ให้ไปนะครับ set property ให้มันนะครับ เช่น dot add cascade label เท่ากับ system menu เท่ากับ submenu เห็นไหมฮะ submenu คือตัวนี้ลิงก์กันอ่า อีกอันหนึ่งก็คือ add command เข้าไปว่าถ้าเกิด exit ให้มันอะไรครับ ให้มีคำสั่งคำว่า cmd menu exit อันนี้ก็คือชื่อฟังก์ชันที่เราต้องทำเอาไว้รองรับมัน กด exit แล้วไปไหนนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คืออะไร กด exit แล้วไปไหน ไปข้างบนเห็นไหมฮะ ไปที่ตัวนี้นะครับ cmd menu exit นะครับ มีโคลอนนะครับ อย่าลืมนะฮะ อันนี้เป็น message box ขึ้นมา อ่า คุณจะออกจริงๆไหม ถ้าออกจริงๆให้ destroy ก็คือปิด object ปิดโปรแกรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า เอ๊จะเขียนโค้ดยังไงดีนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนี้ก่อนนะครับ ก็คือมี add menu ให้มัน แล้วก็ set property ให้มันนะครับ สุดท้ายก็จบด้วย root.config อันนี้คือสั่งให้มันบอกแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูโค้ดของจริงนะครับ หลังจากที่เราสร้างมานะฮะ โค้ดของจริงก็คือเราจะต้อง ดีไซน์อย่างนี้นะครับ อ่าดูครับฮะ อ่าเอาฟังก์ชันขึ้นมาใช้นะครับ แล้วก็ เขียนโค้ดไปนะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้รอแล้วจะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ครับ add sub menu อ่า sub menu อันนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า sub menu ให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับมาดู พอเราหลังจากเราเขียนโค้ดได้อย่างนี้จบปุ๊บนะครับ ทวนคำสั่งก่อนนะครับ ก็คืออ่าทุกคนสังเกตนะฮะตรงนี้ message box เนี่ยมีตัวหนอนเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าอะไรครับ library มันยังไม่ดึงเข้ามา เพราะนั้นเราต้อง import เข้ามาด้วยนะครับ อ่า Tkinter import message box เข้ามาเห็นไหมฮะตัวหนอนจะหายไปนะครับ อ่ะลองทวนนิดนึง เมนูเรียบร้อยนะครับ สร้าง config เรียบร้อย มีฟังก์ชันเอาไว้รองรับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ โอเค งั้นรันเลยนะครับ พอเรารันปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมฮะ เห็นโปรแกรมไหมครับ ตรง System มาแล้วนะครับ Exit เห็นไหม ออกไหมออก yes เห็นไหมครับ เอาใหม่ทีนะฮะ รันโปรแกรมนะครับ System Exit ออกแล้ว อ่า เห็นไหมฮะ coding ง่ายมากเลยนะครับ การเขียนโปรแกรมในภาษา Python นะครับ ถ้าไงนักเรียนลองไปฝึกทำดูนะครับ ติดขัดไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ ถ้า กดไลค์กดแชร์ได้ก็ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ